สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมพามาชมบรรยากาศการรับวัคซีนโควิดที่จังหวัดหนองคายนะครับ โดยสถานที่ก็อยู่ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายนะครับ ใครที่ลงทะเบียนในแอปพลิเคชันแล้วนะครับ
เราจะลุกขึ้นบริการทีละแถวนะคะ
หรือในโรงพยาบาลกับอสม
แถวที่หนึ่งแถวที่สองแถวที่สามแถวที่สี่นะคะและแถวที่ห้านะคะ
ขั้นตอนจะเป็นอย่างไรต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างก่อนที่จะ
ฉะนั้นนั่งให้เป็นแถว
มาฉีดวัคซีน
แล้วตอนนี้
วันนี้มีรายละเอียดมาบอกให้ทราบทุกขั้นตอนครับ
อีกห้าอีกเจ็ดท่านค่ะ
และภาพบรรยากาศในงาน พร้อมแล้วเดี๋ยวไปชมบรรยากาศในงานพร้อมขั้นตอนในการฉีดวัคซีนพร้อมกันเลยนะครับไป
เจ็ดหรือหก
สำหรับท่านที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อม ผ่านอสม หรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพใกล้บ้านนะครับ และก็ได้วันนัดหมายฉีดวัคซีน ควรมีข้อปฏิบัติดังนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่จะรับวัคซีนควรพักผ่อนให้เพียงพอ งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ชา กาแฟ การออกกำลังกายหนักๆนะครับ ทั้งก่อนและหลังการรับวัคซีนนะครับ และก็ต้องไม่มีไข้ด้วยนะครับ เมื่อร่างกายพร้อมแล้วนะครับ ก็มาตามนัดหมายตามสถานที่ต่างๆ เช่น หนองคาย จุดรับวัคซีน อยู่ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายนะครับ อยู่ด้านหลังศาลหลักเมืองหนองคายนะฮะ สามารถจอดรถได้โดยรอบ มีลานจอดรถอำนวยความสะดวกเพียงพอครับ หากผู้สูงอายุที่เดินไม่สะดวกนะครับ ก็มีรถเข็นบริการด้วย จากนั้นครับ เอกสารที่ขาดไม่ได้ คือบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ หากมีสมาร์ทโฟนนำมาด้วยนะครับ เพื่อโหลดแอปพลิเคชัน ติดตามอาการ และเอกสารใบนัดหมายในแอปพลิเคชันนะครับ ก่อนออกจากบ้านนะครับ สวมแมส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ การแต่งกายในการรับวัคซีนนะครับ ควรจะเป็นชุดที่เปิดต้นแขนได้สะดวกนะครับ เพื่อให้สะดวกต่อการรับวัคซีนนะครับ และเมื่อมาถึงจุดบริการนะครับ ก็จะมีป้าย เพื่อที่จะนำท่านไปสู่จุดบริการต่างๆนะครับ จุดที่หนึ่งคือจุดวัดอุณหภูมิ รับแบบคัดกรองนะครับ แล้วก็รับน้ำดื่มนะฮะ จุดที่สอง ตรวจสอบรายชื่อ รับบัตรคิว จุดที่สาม ซักประวัติ ประเมินความเสี่ยง พร้อมเซ็นใบยินยอมนะครับ จุดที่สี่ จุดนี้ ชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง รอบเอว วัดความดัน จุดที่ห้านะครับ เป็นจุดลงทะเบียนเปิดบัตร เพื่อรับใบนัดแจ้งเตือนนะครับ หรือรับแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อม จุดที่หก จะเป็นจุดในการบันทึกข้อมูลในระบบ และจุดที่เจ็ด เป็นจุดรับวัคซีนนะครับ มีจุดฉีดวัคซีน สิบ จุดนะครับ ภายในจุดที่เจ็ดนี้ และจุดสุดท้ายนะครับคือจุดนั่งพักสังเกตอาการ สามสิบ นาที จุดนี้นะครับจะมีบริการน้ำดื่ม อาหารว่าง พร้อมตรวจวัดความดัน และการสอบถามอาการจากเจ้าหน้าที่อย่างใกล้ชิดนะครับ หลังจากพักดูอาการครบ สามสิบ นาทีแล้ว จะมีใบนัดหมายครั้งต่อไปมอบให้ ก็สามารถกลับบ้านได้เลยนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ หากมีข้อสงสัยก็เรียกสอบถามที่เจ้าหน้าที่ได้ทุกคนนะครับ ห่วงใยจากหนองคายเด้อช่วยกันแชร์ให้รู้และเตรียมตัวก่อนมารับวัคซีนกันเยอะๆนะครับ
เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนนะครับแล้วก็การเข้ารับวัคซีนวันนี้ผมเอาบรรยากาศมาให้ชมนะครับอย่าลืมฮะลงทะเบียนฉีดวัคซีนนะครับเราจะได้กลับมามีชีวิตเหมือนแต่ก่อนนะครับวันนี้ลาไปแล้วครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ